มันจะมาประมาณไหน เลขสัญจรนะครับ บอกเลยว่าเลขสัญจร งวดนี้หวยงวด1 ธันวานะหวยสัญจรนะ จังหวัดชุมพร สัญจรอ่ะมันอาจจะออกตัวเดิมก็ได้ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ หวยสัญจรชุมพรครับรอบนี้แล้วเมื่อเช้านี้ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะครับไปซื้อจากกองไปซื้อที่ แอปเป๋าตังอะไรนะนี่ให้แคปอีกรอบหนึ่ง นี่คือเลขสัญจรนะครับเดี๋ยวให้ YouTube แคปด้วย ผมว่ามีศูนย์อ่ะไม่เพราะว่าเนี่ยถ้าเราสังเกตดูอ่ะ520มันได้ลำดับ1แล้วก็รองที่2จะเป็น4กับ1แล้วก็3จะเป็น6เป็น8เป็น7เพราะฉะนั้นหวยสัญจรงวดนี้เลขดับนะ ดับ9ครับ กับ3ผมว่าดับอยู่9กับ3ไม่มาหวยสัญจรแต่เด่นจะมี0มี1มี2มี4มี5มี6มี8มี7แต่ถ้าสังเกตดูนะอันนี้มันทำยังไงอ่ะนี่อ่ะ YouTube งวดนะครับหวยสัญจรอ่ะออกแต่เลข8นะครับถ้าสังเกตดูอย่างเช่นงวดที่ไปออกลำปางออก805นะครับแล้วก็ออก08ก็มา8นะครับแล้วก็ สัญจรที่นครนายกก็ออก83ก่อนหน้านั้นเราถูก3ตัวตรงก็คือ583ลากออก42นะครับแล้วพอไปสัญจรที่นครนายกเลขออก332เลข32เนี่ยออกบ่อยเหมือนกันสวัสดี57คนดู YouTube นะครับขอบตาดำมากเลย ใน YouTube เนี่ย ในนี้ก็ขอบตาดีนะวันนี้800คนดูใครอยากอุดไหมงวดแรกเด่นล่างผมจะเอาแค่ล่าง0กับ7งวดนี้ออก47ผ่านเห็นไหมครับนี่งวดแรกที่ผมทำมาแล้วพอมาดูงวด2งวด2นี้เราจับผิดตัว7มี8มี2นะครับแต่เราจับ7กับ8มาแต่งวดนั้นออก92เห็นไหมครับเด่นล่างมี2ออก2นี่คืองวดล่าสุด เมื่อวานเป็นบอ2ใช่ไหม ถูกแล้วครับแล้วก็นี่คืองวดล่าสุดเลยที่ว่าทำให้ดูก็คือสูตรนี้ว่าแม่นอันนี้ นี่ครับ อันนี้ล่าสุดเลยครับนี่ YouTube อันนี้คืองวดที่3แล้วเนี่ยคนได้จากตรงนี้แหละครับเลขกำลังวัน147มีคนถือหลายอยู่ เพราะว่าได้จากตรงนี้ผมจะบอกเลขกำลังวันก่อนแล้วนี่คือสถิติที่ผมเทียบออกมาผมบอกแล้วว่า7ดับล่างแล้ว7ไม่มาจริงๆท99แม่ท59ไม่ดูดนะแม่แอ๋ว <laughs> แม่พิมพ์เห็นไหม10ล่างระวังเพจปลอมดูดคลิปนะวันนี้ไม่ได้ปักลิงก์อะไรนะปักแค่ติดตามช่อง YouTube แล้วเนี่ยเห็นไหมผมบอกทำสถิติมาถ้าเลข9ออกหลัก10เลขต่อไปที่จะออกบ่อยจะมีเลข3เลข8เลข9แล้วผมทำสถิติเห็นไหม7ดับแล้วดับจริงๆเห็นไหมครับ7ดับล่างเด่นมี3มี8มี0แล้วผมบอกแม่ว่า และทีเนี้ยผมทำสูตรออกมาแบบนี้ เนี่ยใครรอสูตรนี้เดี๋ยวผมขอเวลาวันหนึ่งผมทำสูตรออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับเลขมันไม่ได้เยอะเพราะผมบอกแม่แล้วว่าซื้อล่างเน้นล่างไม่ต้องกลับถ้าแม่เชื่อผม แม่ก็รวยแต่ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่บางคนไม่ชอบ80ไงเข้าใจไหมเนี่ยผมก็บอกว่าเลขนะเล่นเฉพาะตัวที่มันชนเนี่ยมันชนกันแค่นี้36 80 86 89แล้วก็90มันมาตามสูตรที่ผมคาดการเลยเพราะว่า8มันเด่น ผมบอกแม่ไปแล้วใช่ไหมแล้วถ้าแม่จำได้ ผมมีวิดีโอคลิปผมบอกตั้งแต่วันที่2ที่ผม เนี่ยชอบนะหวยมันสัญจรนะครับเรื่องว่านี้เลขกำลังวันมี2มี4มี8มันสัญจรนะถ้าเราสังเกตดูนะเลขกำลังวันนะมันอาจจะไม่ออกก็ได้อันนี้จริงๆเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจร เลขวันพุธกำลังวันมี2มี4มี8ไอ้2 4 8เนี่ยอาจจะไม่มาแต่ถ้ามัน หรืออาจจะมาก็ได้แต่ผมสังเกตแล้วหวยสัญจรนะมันจะไม่ออกเลขกำลังวันนะครับมันจะไม่ออก มันจะไม่ออกเลขกำลังวันแต่งวดนี้สูตรรางวัลที่5มันชนที่1เพราะฉะนั้นน่ะเลขที่ผมจะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ก็คือตัวนี้เลย แต่งวดหน้าหวยสัญจรนะเดายากผมว่านะ อยู่ใช่อยู่ระยองครับ เอาไว้ก่อนอยู่แถวไหน <laughs> ไม่ปลอดภัยนะครับถ้าอยู่ มาเลยครับอยากมาเต้นรถแห่มาเลยเหมารถกันมาเลยแม่ผิวพรรณมาเลยนี่ ด้วยนะลุ้นรับทอง <laughs> กอดกอดเลยค่ะ หล่อน่ารักขี้อายเดือนนี้เกิดเดือนหน้าครับ เกิดเดือนหน้าวันที่19ให้ตามเลข32ด้วยนะแล้วก็19ตามไว้ เอาให้เพจก่อนนะครับ สายด่วนรัฐบาลไทยนะแม่ไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่นะ 1,400 คนดูนะครับ ตัวเดียวนะให้อันนี้ไม่รู้ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ผมคิดว่ารัฐบาลสัญจรอาจจะมี1ติดมานะครับเพราะมันหวยมันเป็นสัญจรนะครับแค่ปากซอยมาเลยครับ มาเลยแม่มณีรัตน์หวยสัญจรจังหวัดชุมพรหาซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ไว้นะครับถ้าชอบไปหาซื้อนะครับในแอปสีฟ้าเปิดแล้วนะจ๊ะ อ่ะต่อไปจะเป็นของทางนี้นะครับ YouTube ครับแม่เฮงนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ1881ไผมากกระซื้อเด้อ ผมบ่รู้หรอกครับหวยมันจะออกบนออกล่างเพราะว่ายังไม่ได้คำนวณนะแต่ถ้าถามว่าชอบบนชอบล่างงวดนี้ชอบล่าง18จัดโลด ซื้อหวยก็ต้องซื้อกลับนำเด้อ โอ้ยคนนี้บอกว่าเกิดวันที่19เหมือนกันจ้ะ โอ้บ้านค่าย <laughs> หู้ดีหู้ดี <laughs> บ่แมน ไม่ใช่หรอกครับอยู่แถวนี้แหละอยู่ไม่ไกลกับสัตหีบ บ้านค่ายไกลไปนะ